สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วน ลูก อันนี้เฮ็ดหยัง เถิน <laughs> ลูกเขย
เฮ็ดลาบปลาดุก
<laughs> ลูกเขยจะมาเฮ็ดกินได้จ้าเด้อมื้อนี้ นี่
ปลาดุกใหญ่ที่จับได้วัง
ปลาด หามาก็ต้อง
นี่นะครับ
แม่นปลาดุกใหญ่ หามาก็มาทำกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่
แม่น
มาลาบ แจกพี่
นี่ครับ นี่
แจกพี่
ผัก
โอ้ย ผัก
มะระ มะเขือเปราะ แล้วก็เขาเอิ้นผักหยังวะ ผักลิ้นปี่บ่
เออ ผักลิ้นปี่
ผักลิ้นปี่เนาะ
จ้า เขาย่างจั่งซี้เลยจ้า แหมๆ เลย แบบนี้แหละ ลาบบ่ต้องก็ใส่น้ำ แซ่บดี <laughs> ตาทอง
โอ้ย ตักไฟพี่น้อง ต้มน้ำปลาแดกใส่ลาบปลานี่ล่ะ กินแซ่บๆ ไปเลย สวัสดีครับ
<laughs> ตาทองเฮ็ดกับลูกเขยเด้อจ้าเด้อ นี่ตาทองหุงข้าว หุงข้าวหม้อเด้อมื้อนี้ เออ ลูกเต้าลูกหลานมาหลายแล้วเลยหุงข้าวหม้อ กะซั่นก็บ่พอกิน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ตาทองหุงข้าวหม้อ ลูกเขยเป็นผู้ทำ ย่างแล้วก็เอามาสับ ลาบปลาดุกใหญ่เด้อจ้าเด้อ มากินในใหญ่เด้อมื้อนี้ ฝีมือลูกเขย
น่าจะเป็นปลาดุกยักษ์เลยครับ แต่ว่า
มันอยู่ใน
บ่ได้เลี้ยง มันอยู่ในสระ <laughs> สงสัยหลุดมา
มันอยู่ในเงินหนา
อยู่ในสระ
<laughs> ในสระ
หลุดมาจากทางใดบุนี่
ลูกสาวก็ล้างผักอยู่พอผุนมาซอย เพราะเขาก็ลูกเขยเฮ็ดให้กิน <laughs> ยายก็สบายตัวเนาะพี่น้อง
มันเห็นเลือด
เฮ็ดแบบบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ หามาก็มาทำกินเนาะพี่น้องเนาะ
หัวใหญ่เป็นหยังพ่อ ต้ม
ต้มใส่กับ
ต้มเป็นน้ำซุปบ่
ต้มใส่เป็นน้ำซุปในต้มปลาแดกนั่นแหละ พี่น้อง หม้อบักใหญ่หนึ่งสิได้เต็ม แล้วก็เอาไปให้เจ้าของปลาเพิ่นนำเนาะจ้าเนาะ เพิ่นให้เอามาลาบแบ่งกันกินเพิ่นว่า ยายบาด ยังเฒ่า
โอ้ย
นะ เฮ็ดให้แซ่บๆ ได้
แซ่บแซ่บหมดถ้วย
<laughs> พี่น้อง เออ เอา
มันผู้นี้ไปเลยนะพ่อ
ถามหาคนเฮ็ดตัวนี้
ให้เลียมือ ให้เลียมือเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมาพักผ่อน ทำงานหลายลูกเขย บ่ได้พักแล้ว
บ่ได้พักดอกพี่น้อง ฮ้อนขนาดนี้ ฮ้อนแฮงอีหลี
กรุงเทพฯ ฮ้อนบ่พี่น้อง
บ่ค่อยฮ้อนปานใดดอก
นะ
เพิ่นอยู่นำแอร์เนาะ
กรุงเทพฯ มันมีแอร์เนาะ บ่คือบ้านนอก ฮ้อนแฮงอีหลีพี่น้อง มาเด้อ มาเล่นน้ำกับยาย
เล่นน้ำขี้ตม
มาเล่นน้ำขี้ตม
เล่นน้ำบ่ได้
ยายก็ไปซอยเสี่ยวมา จากบ้านเฮือนแล้ว ยายก็ตอนแลงยายก็มาเฮือน ไปสิแล้วเลยที่เท้า
ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง
ยายก็
เตรียมดอกเขาไว้เลย
ลูกก็ไปให้ลูกเฮ็ดแทนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายบ่ได้ไปจับปลานำ <laughs> เอา ทองซอยหอมต่อเด้อจ้า
คนหนึ่งคนสินับ
คนหนึ่งซอยต้นหอม คนหนึ่งซอยหอมเปรย์ เดี๋ยวรวยช่วยกันดีเนาะ เดี๋ยวรวยช่วยกัน
รวยด้วยช่วยกัน
รวยด้วยตัว
ร่วมด้วยช่วยกัน
นี่ยายก็เว้าผิดว่าถืกเลยเนาะ นี่แหละสไตล์ของยายเนาะ คนเฒ่าแล้วก็ลงหน้าลงหลัง
เฒ่าอยู่นะ
คนเฒ่า
นะ
มื้ออื่นไปอันนี้บ่เฒ่า
ไปไสอะ
เขาว่าอิหยัง เลี้ยงอิหยัง สูงอายุแหม
รดน้ำดำหัว
รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เขาจัด
เขาจัดหยังยาย โต๊ะจีนบ่
เออ เขาจัดโต๊ะจีนให้คนเฒ่า อายุ 60 ปีขึ้นไป
สิให้แต่ยายไปกิน
เออ ยายก็สิไปเท่านั้นตั๊ว ก็จะให้ลูกให้เต้าเฮ็ดคลิปเท่านั้นตั๊ว เออ เนาะพี่น้อง
เพราะว่าหยัง
ตาทองเอาน้ำฮ้อนต้มใส่เลยจ้า คนเลย นี่
ไปข้างก่อนเด้อพี่น้อง จักหน่อย
เดี๋ยวมื้อเลยเด้อจ้า มีมะนาว มีหอม ทอง เอาน้ำใส่แล้ว คนแล้วแล้ว เห็นบ่พี่น้อง
ต้มไก่พริกเข้าตาได้ยาย
ตรงนี้ใกล้ๆเด้อพี่น้อง <laughs> พวกพริกสิเข้าตา ใส่พวกพริกผงลงไป
สามช้อน
สามช้อนเด้อจ้าเด้อ หม้อใหญ่ เอื้อนั่น ใส่เผ็ดคนเฒ่าสิกินบ่ได้เด้อเฒ่า ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อจ้า เอาบักนาว ซอยกัน ซอยกันแล้วพี่น้อง ซอยกันแล้ว <laughs> บีบบักนาว
ของเนี่ยสิแก้บ่ได้
เออ เอา พอแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาเอาในยายเด้อ มื้อนี้ลาบปลาแซ่บๆ เลยมื้อนี้ เด้อ เอาข้าวคั่วลงไป นี่ คั่วทำเองเด้อจ้าเด้อ
ยายทำ
เฮ็ดเอง หอมหอม หัวหอมลงไป นี่
ใบมะกรูดมาใส่ ใส่ก็ได้ใส่ครับ คนบ่มักเนาะ บ่ต้องใส่ก็ได้
ใส่ละ
ป๊าด พี่น้อง มักไผมักมัน คนแหน่เขาก็ใส่หยัง
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด คนแหน่ก็ใส่ข่าเด้อจ้าเด้อ นี่ตาทองมื้อนี้
ใส่คือกันพี่น้อง
ใส่
ข่าก็ใส่ แต่ใส่น้อย
ใส่น้อย
ใส่หลาย
มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ
ตามยึดมักตะไคร้แล้วบ่มีไผ
ซิม ซิม ซิม
แต่ผู้อื่นว่าหยัง
ซิม
ที่ได้ปรุงสูตรใหม่
เป็นจั่งใด เยี่ยม
เยี่ยม ส้มบ่
บ่ส้ม ใส่อีกหน่อยพอ
ใส่ พอดีแหละนะ
คิวเพาะซิมเด้อจ้าเด้อนี่ คิวเพาะ
แซ่บแล้วพี่น้อง
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว สองคนก็สิเอาไปให้แม่ ก็ให้ยายบัตร แจกพี่น้องเด้อจ้าเด้อ นี่ ป้าเพิ่นเอามาให้ลาบก็แจกกันกิน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงเด้อค่ะ
แลงลาบปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ
ตาทองเนาะ
ตาทอง
ตำโบราณพี่น้อง
สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า ทุกผู้ทุกคนมากินกับลาบปลาดุกเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ เลยมื้อนี้ มีผัก อุ้ย หลายอย่างเลยจ้า มา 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 แซ่บ
ๆ เขือใส่ใหญ่
ฮะ
เขืออยู่สวนน่ะ
เขือสวน มันอันนี้หมดแล้วมันแห้ง
โอ้
ฮ้อนเนาะ
มีมะระขี้นกนำตัวนี้
แซ่บ เต็มถ้วย แซ่บๆ มาพี่น้องมา
อุ้ย เม็ดกระถิน โรยเข้าไป
มีแต่ผักเลยพี่น้อง มันเต็ม เต็มประถาด <laughs> มีแต่ผักแซ่บๆ เลย นี่ ผักลิ้นปี่ คนไทยเขาเอิ้นผักหยังบุล่ะเนาะ
ฮู้แล้ว
มา มา มา
ฮู้กันคนไทยเอิ้นหยัง
แซ่บๆ
แซ่บบ่น้องนั่น แซ่บบ่ลูก
แซ่บๆ เนาะพี่น้อง ยายกะคือบ่ล้นดอกจ้า ยายก็สิจบคลิป กินข้าว
แซ่บ
ๆ แซ่บๆ แต่ตาทองมัน แต่ตาทองมันเล่าอาบน้ำอยู่ หมอ อันนี้หมู่ยายกินก่อน คันยายก็สิจบคลิปกินข้าวไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา แต่ยายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า
ครับ